สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเข้าป่า ไปเบิ่งธรรมชาติ ไปเบิ่งความเป็นอยู่ของสัตว์ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักที่แบบคล่องแคล่วว่องไว บ่รู้ว่าเป็นตัวอิหยัง ยังหาเจ้าโตแบบ อ่ะ ใกล้ๆ ยังถ่ายใกล้ๆบ่ได้ เห็นแต่ไกลๆ วิ่งไปวิ่งมาบ่เคยอยู่กับที่อิหยังประมาณเนี่ย มื้อนี้จะพาไปเบิ่งว่าเขาเป็นสัตว์ประเภทไหนหรือว่าเป็นอิหยังกันแน่ ไปชมกันค่ะ พามาดูธรรมชาติบ้านป่า มีใครเห็นอะไรบ้าง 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 เขียนมา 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 มีใครเห็นอะไรบ้าง มีใครเห็นอะไรบ้างไหม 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 เห็นยัง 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 นั่งกินสบายใจเฉิบเลยนะ ฮัลโหล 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 หาขอนมาฟาดกันนะ หาขอนมาฟาดกันนะ ไม่ลงมาเลยเว้ย ไม่ลงมาเลยเว้ย โอ้ยเนาะ โอ้นั่งกิน นั่งแคะแตงโมอยู่ข้างบน พาเข้าปงเข้าป่า เบิ่งต้นไม้ต้นหญ้า ตามบ้านเนาะ บ้านแบบบ้านแบบหมู่บ้านน่ะ ก็จะเป็นแบบ คือจั่ง คือจั่งแบบ ถ้าเป็นสมัยซุมื้อนี้บ้านเราก็คือแบบ อ่า พากันย้ายไปเฮ็ดบ้านอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาอิหยังประมาณเนี่ย แต่ก็จะเป็นแบบมีเพื่อนบ้านแต่ว่าอยู่ไกลกัน แล้วก็บริเวณรอบๆบ้านก็จะแบบจั่งใดล่ะ มีแต่ต้นไม้สิงสาราสัตว์แบบตัวเล็กตัวน้อยน่ารักน่ารักค่ะ เนี่ยเบิ่งกระรอกน้อยตัวนี้ มีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวเต้นแบบกำลังสนุกสนาน <laughs> เล่นอยู่ตัวเดียว มันจะมีต้น ต้นไม้แบบต้นไม้สูงๆอยู่ใกล้ๆกัน เขาก็เต้นกระโดดไปมาตามกิ่งไม้แบบบ่ต้องระวังว่าจะจะตกลงไปพื้นอิหยังประมาณเนี้ย ความคล่องแคล่วว่องไวของสัตว์พวกนี้บ่ต้องห่วงเนาะ กระรอกน้อย สวีเดนเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศแบบเต็มไปด้วยป่า ป่าซะส่วนใหญ่ก็จะมีป่า มีทะเลสาบ มีทะเล มีภูเขา มี อ่า ภูเขาก็สิเป็นภูเขาแบบ เป็นภูเขาแบบเต็มไปด้วยป่า เต็มไปด้วยต้นไม้ บ่แม่นภูเขาที่เป็นแบบภูเขาหัวโล้นอิหยังประมาณนี้ อุดมสมบูรณ์ พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็จะอยู่อาศัยดำเนินชีวิตแบบด้วยความปลอดภัย เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ปะปนอยู่กับมนุษย์แบบปลอดภัย บ่มีพิษมีภัย บ่มีอิหยังมาทำลายเขา เพราะว่าคนที่นี่สัตว์เล็กสัตว์น้อยอะเขาจะบ่ค่อยกิน ถึงแม้จะสัตว์ใหญ่ก็ตาม <laughs> จำพวกกวางนะ กวางช่วงใกล้สิฮอดฤดูกาลแล้วก็ยิง หรือว่าเป็นช่วงของฤดูกาลของการล่าสัตว์ เป็นฤดูกาลจั่งสิสามารถยิงเขาได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็จะยิงเฉพาะกวางที่ตัวใหญ่ๆ เป็นการจั่งใดล่ะ ลดหรือว่าบ่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็คือต้องมีฤดูล่าสัตว์นั่นเอง ประมาณนี้